안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนเนี่ยมาเมาส์มอยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นั่นเองสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง 4 สาว Kiss of Life นั่นเองนะครับที่ในตอนนี้เนี่ยกระแสมาแรงมากๆเลย ยอดวิวเพลงใหม่ล่าสุดนะครับอย่างเพลง Bad News เนี่ยก็มาดีมากๆ ทะลุ 10 ล้านไปไกลแล้ว และล่าสุดนี้เนี่ย Kiss of Life ก็เพิ่งปล่อย MV ออกมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นเรื่องราวที่สานต่อมาจาก MV Bad News นั่นเอง นั่นก็คือ Nobody Knows นั่นเองนะครับ MV ที่จะเล่าเรื่องต่อจาก Bad News ออกมา และเราเนี่ยก็จะได้เห็นเนื้อเรื่องที่ขยายเพิ่มมากขึ้นด้วย บวกกับเพลงดีๆของ Kiss of Life นะครับแฟนๆบอกว่าชอบมากชอบสุด ชอบทั้งเพลง ชอบทั้ง MV ที่ต่อกันเป็นเรื่องราว Bad News ต่อด้วย Nobody Knows ได้ดีมากๆเลย ใครที่ยังไม่ได้ดู MV เนี่ยรีบไปดูกันเลยนะครับ บอกเลยว่างานดีงานปังมากๆ ต้องดูตั้งแต่ Bad News แล้วก็ต่อด้วย Nobody Knows เลยนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เรื่องราวดีๆของ Kiss of Life เนี่ยยังมีต่อเพราะว่าในตอนนี้การกลับมาของ Kiss of Life นั้นสร้างปรากฏการณ์ให้กับค่ายเล็กๆเลยก็ว่าได้ยอดขายเนี่ยปังขึ้นสุดๆนะครับ ยอดอัลบั้มของ Kiss of Life ใน Born to be XX นี้นะครับ ยอดขายพุ่งแรงในสัปดาห์แรกเนี่ยเติบโตมากขึ้นกว่าอัลบั้มก่อนหน้านี้สูงถึง 8.6 เท่ากันเลยนะครับทุกคน จนแฟนๆเหล่าคิสซี่เนี่ยถึงกับบ่นเลยว่าทางค่ายเนี่ยผลิตอัลบั้มน้อยไปหน่อยนะครับอยากให้ส่งขายเร็วๆมากกว่านี้ เพราะว่ายอดขายกำลังพุ่งเลย คนต้องการอัลบั้มเนี่ยมากขึ้น ดังนั้นอยากให้ทางค่ายเนี่ยเพิ่มปริมาณในการผลิตการ comeback ครั้งต่อไป เพราะว่าไม่ต้องกลัวแล้วว่ายอดขายจะน้อยหรือว่าจะผลิตแล้วขายออกไม่ค่อยได้เยอะนะครับตอนนี้เนี่ยต้องเผื่อไว้เลยอัลบั้มหน้ามีแสนแตกแน่ๆ ล่าสุดในตอนนี้ยอดอัลบั้มของ Kiss of Life กับอัลบั้มใหม่ Born to be XX นี้นะครับก็คือจะแตะ 50,000 แล้วเหลืออีกนิดเดียว ตอนที่เราอัดคลิปอยู่นะครับไม่รู้ว่าตอนลงคลิปไปเนี่ยจะทะลุ 50,000 ไปไกลแล้วหรือยัง ใครเนี่ยที่เป็นแฟนคลับ Kiss of Life นะครับซื้ออัลบั้มกันไปเท่าไหร่กันแล้ว มาคอมเมนต์บอกกันได้ หรือว่าใครเนี่ยที่เพิ่งโดนตกใหม่ๆ แล้วกดสั่งอัลบั้มไปก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับคลิปนี้เราไว้อัปเดตเรื่องราวของ Kiss of Life เพียงเท่านี้นะครับทุกคนเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วย สวัสดีครับอันยอง